มาเกริ่นกันอีกรอบนะ ก็คลิปนี้เนื้อหามีการสปอย เพราะงั้นแนะนำให้ไปดูมาก่อน ค่อยมาคุยกันก็แล้วกันนะ แล้วก็ไอคลิปก่อนที่ผมบอกว่าเพิ่งหัดตัดต่อนะ ผมหมายถึงเพิ่งหัดตัดต่อแบบแนวพูดอย่างนี้จริงๆ เพราะ ถ้าแนวอื่นอ่ะพอตัดได้บ้าง อ๋อแล้วก็ครั้งนี้ฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์ใหม่ละ อ่ะ ไปดูคลิปกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาพูดคุยไปเรื่อยเกี่ยวกับ Bocchi The Rock เหมือนเดิมนะ กับเพลงดกคางแบบเดิม ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่2แล้วนะ ก็แบบเดิมเลยก็คือ เราก็จะพูดคุยแบบฉากที่ชอบแล้วก็อะไรต่างๆ ซึ่งเอาจริงๆตอนที่1ตอนนั้นน่ะ ที่พูดอ่ะก็พูดไม่ได้ครบทุกฉาก เพราะว่าแบบ <laughs> ตอนนั้นมันเหมือนเพิ่งพูดเพิ่งแบบลองพูดจริงๆ มันก็เลยมั่วๆ นึกอะไรได้ก็พูดไป แค่นั้นน่ะ ซึ่งถ้าเกิดคิดว่ารอบนี้จะมีการพัฒนาขึ้นน่ะ ก็ผมบอกเลยก็เหมือนเดิม ไม่น่าเปลี่ยนนะ คืออาจจะพัฒนาขึ้นก็คือจะไม่ติดหัวเราะอะไรละ ก็คือก้าวขึ้นมา1ก้าว นะ ก็ตอนต้นคลิปก็เตือนแล้วว่ามีสปอยนะ ก็เพราะงั้น ถ้าเกิดเข้ามาดูเนี่ยแสดงว่าต้องดูแล้วดิ ใช่ไหม งั้นเรามาลุยกันเลย ก็ อาจริงตอน จะพูดเป็นฉากต่อฉากเหมือนเดิม ก็คือนึกฉากไหนออกก็พูดเลย ก็คือฉากเช่นฉากตอนแรกก็คือที่ว่าไปซื้อน้ำแข็ง ไปเอาน้ำแข็งมา เพราะว่า อะไรตอนนั้นเรายังไม่รู้นะ แล้วเราก็จะเห็นว่าเอาไปแช่อ่าง แล้วฮิโตริก็ลงไปก็ อีก20 นาทีอะไรอย่างงี้ก็ <laughs> ทำไมวะ ในตอนนั้นเรายังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะรู้เองอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะเล่าย้อนใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ ก็คือที่ว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ อย่างนี้เขาเอ้ย เดี๋ยวขอพูดตรงอันนี้หน่อยก็แล้วกันนะ ก็คือ ตอนแรกสำหรับคนที่อ่านมังงะก็อาจจะพอรู้ใช่ไหม แต่ว่าอย่างผมไม่รู้ไง เพราะไม่ได้ตามมังงะ ก็ไม่รู้ว่า เอ้า คนคนนั้นน่ะ <laughs> ยังไม่มาอย่างนั้นเหรอ นึกว่าจะมาแล้วซะอีก ที่ไหนได้ อ๋อ เขาจะมาปู ก็จะมาในตอนต่อไปอีก โอ้โห ก็โอเค แต่ว่าไงดี ก็คืออยากเห็นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก อยากเห็นบทบาทแล้ว แต่ว่า ถึงยังไงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ขอบทฮิโตริก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ไอตอนแรกที่ว่านึก ไม่รู้จะคุยอะไรกันนะ ก็น่าสนใจดี ก็ เลี้ยวก็ได้ งั้นต้องใช้ไอ้นี่ ไอ้นี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วก็เป็นแบบลูกเต๋าทายเรื่องว่าจะเอาอะไรนั่นแหละ แล้วก็ดันได้เรื่องที่เกี่ยวกับในโรงเรียนด้วย โอ้โห ฮิโตริก็ถามว่าทั้งคู่นี่คืออยู่โรงเรียนเดียวกันเลยใช่ไหม แล้วนิจิกะก็บอกว่าใช่ พวกเราอยู่โรงเรียนเดียวกันอะ โรงเรียนชิโมะ และเรียวก็บอกว่าก็เพราะบ้านใกล้ก็เลยเลือกอยู่ที่นี่เลย ส่วนนิโตริ เอ้ย <laughs> ส่วนนิจิกะก็เลยบอกว่า อ้าว โบจิจังนี่คืออยู่โรงเรียนชูกะนี่คือแปลว่าบ้านอยู่แถวนี้สินะ อะไรอย่างนี้ ในฮิโตริก็บอกว่าเปล่า บ้านอยู่นอกจังหวัด ใช้เวลาเดินทางตั้ง2ชั่วโมง เพราะฮิโตริไม่อยากเข้าโรงเรียนที่แบบมีคนรู้ประวัติอดีตการของฮิโตริ <laughs> นิจิกะก็เลยจบเรื่องโรงเรียนก็ได้วะก็ตัดไปเรื่องทำงานพิเศษเลยกันก็คือฮิโตริอ่ะไม่ได้อยากทำงานพิเศษเพราะว่ากลัวการเข้าสังคมแล้วก็ กลัวไปพูดอะไร อะไรวะ คือ ไอ้ในฉากนั้นนี่คือฮะ เฮ้ย มันไม่ขนาดนั้นนะใจเย็นๆคือมันไม่ถึงขั้นที่ว่า แบบพูดอะไรไม่รู้เรื่องไม่สบตาคนไม่อะไรแบบนั้นแล้วจะถึงขั้นโดนประหารนะเว้ย แต่มันก็คงมุมมองฮิโตริว่าแบบฮิโตริอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนั้นนี่ น่าจะ แต่ มันก็ไม่น่า <laughs> เอาเถอะแล้วแต่ฮิโตริเลยเชิญเชิญ นิจิกะก็เลยให้ทำงานที่สตารี่เลยก็แล้วกันในนี้ส่วนฮิโตริคือพยายามจะปฏิเสธ คือแบบพูดในใจว่าปฏิเสธสิ แต่มันก็ไม่ได้อะ สุดท้ายก็เลยแบบ ยอมมาอยู่ดีแล้วก็ไอ้เพลงประกอบนี่คือสุดยอดจริงนะคือแบบมัน ออกแนวคนป่าเลยอะและนั่นแหละสาเหตุที่ฮิโตริแช่อ่างก็คืออยากป่วยนั่นเองหลังจากออกจากอันนี้ก็ได้ก็ไปดีดกีตาร์แบบอย่างนั้นน่ะนะ โอเคก็ได้ สุดท้ายก็ไม่ป่วย <laughs> เยี่ยม หลังจากนี้น่าจะข้ามไปยาวเลยเพราะผมนึกไม่ออกแล้วว่าจะพูดอะไรอะ ไม่รู้จะพูดถึงฉากไหนแล้วดิ ก็อันนี้ฉากน่าสนใจมันเยอะนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปพูดอะไรยังไงดี เพราะงั้นก็มาสรุปโดยรวมคือตอนนี้มันได้เห็นอะไรที่แบบ เห็นการพัฒนาของฮิโตริขึ้นอีกแล้วนะ แบบฮิโตริพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว คือตอนนี้ฮิโตริก็ ก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแล้วคือจริงตอนนี้โมเมนต์น่าคุยมันเยอะมากแต่ว่าแบบด้วยความที่ว่าผมมานั่งพูดคนเดียวแล้วมันแบบว่ามันไม่ส่งมันไม่อะไรไง แต่โดยรวมเลยก็สนุกสนุกสนุกมากก็ยังเพลินค่อนข้างเพลินเหมือนเดิมเลย นะก็รอติดตามตอนต่อๆไปยาวๆเลย แล้วประเด็นคือมันเป็นเครือคิราร่าหรือ แล้วประเด็นคือมันเป็นโอ้ แม่งไม่เคยพูดถูกเลยนี่หว่า โดยรวมก็นะ <laughs> โดยรวมอีกแล้ว โดยรวมก็ สุดยอดครับผม ตัวละครต่างๆมีบทบาทเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆอาจจะมีคลิปแนวอื่นมาก็ได้เพราะช่องนี้มันไม่ใช่ช่องแนวพูดคุยไงมันเป็นช่องที่แบบ อยากทำอะไรก็ทำอ่ะก็ขออภัยสำหรับคลิปนี้จริงๆคือคลิปนี้มันเละไปแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าผมขอปรับปรุงใหม่แล้วกัน ก็เราจะจบแบบเดิม